เพราะเราเป็นคนที่แบบว่า เวลาเรานอนเนี่ยห้ามใครมาโดนตัวขณะชีวิตเราคิดดีทำดีมา อนาคตมันก็จะมีคนช่วยเหลือเรา ความดีเราก็จะกลับมาช่วยเรานี่แหละเอาจริงๆคือเงินที่เขาหามาก็คือเงินของเราเพราะว่า ครอบครัวเราเป็นทีม ทีมที่สามีออกไปหาเงินข้างนอกบ้านแล้วเราเป็นภรรยาเราเป็นทีม support เขาอีกทีหนึ่งเพราะเงินที่ให้พ่อให้แม่เราก็ไม่ขอเขามาให้พ่อให้แม่เราอยู่แล้วสวัสดีค่ะก็เนื่องจากผลตอบรับของ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กับหนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะคะที่เล่าเรื่องเส้นทางรักของหม่ามีกับ daddy เนี่ยก็ feedback ดีเกินคาดนะคะพอ เอฟ ซี ดู อี พี สอง จบเนี่ยก็แบบเขาก็อยากรู้ต่อนะคะว่าเอ่อพอหลังจากที่แบบ happy ending แล้วแล้วจะเป็นยังไงต่อก็มีแบบอยากรู้ว่าตอนฟินลี่คลอดแล้วเนี่ยแล้วเลี้ยงฟินลี่ยังไงนะคะแล้วก็หลังจากย้ายมาอยู่เยอรมันแล้วเนี่ย ชีวิตเป็นยังไงต้องปรับตัวยังไงบ้างก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะวันแรกที่กลับมาอยู่บ้านน่ะก็ตอนฟินลี่ประมาณแบบวันที่สี่มั้งเพราะว่าเราอยู่โรงพยาบาลหลังจากฟินลี่คลอดสองวันหรือสามวันนี้แหละจำไม่ค่อยได้แล้วพอกลับมาบ้านวัน กลับมาบ้านวันแรกคือแบบว่า มันแบบไม่มีใครเลยอ่ะเพราะว่าเอ่อจะมีหลานที่มาอยู่บ้านเรานะคะจะมาช่วย มาช่วยตั้งแต่ก่อนคลอดแล้วก็ช่วยไปนอนที่โรงพยาบาลด้วยเข้าไปในห้องคลอดด้วยแล้วก็ ช่วยดูแลหลังจากคลอดแล้วเขาก็อยู่โรงพยาบาลเป็นเพื่อนเราตลอดเขาก็ไม่ได้นอนเขาก็เหนื่อยพอวันที่กลับมาบ้านวันแรกเขาก็เข้าไปนอนแล้วเราเหมือนแบบ ไม่มีใครช่วยเราเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนหลานคนนี้แหละเป็นลูกพี่ชายเป็นลูกลุงใหญ่นะคะแล้วพอโทมัสมาไม่ทันเนี่ยเราก็ให้อีฟเป็นคนที่เข้าไปในห้องผ่าตัดกับเรานะคะคุยกับอีฟตลอดว่าแบบว่าเอออีฟดูให้อลี่ด้วยนะเป็นยังไงแบบว่าหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กำชับอีฟไว้ว่าแบบว่าแล้วพอพยาบาลเอาเอาฟิลลี่ไปที่ห้องพักเด็กห้องเนอร์เซอรี่อ่ะอีฟต้องเดินตามไปเลยนะกลัวเขาสลับลูกมากกลัวมากไม่รู้ทำไม เห็นเห็นข่าวมาเยอะแล้วก็แบบอีฟก็เข้าไปอยู่ในห้องผ่าตัดกับเราแล้วพอตอนคลอดพอโผล่ออกมานิดนึงอีฟก็บอก คำแรกที่อีฟพูดก็บอกว่าเฮ้ยอลี่ เฮ้ยฝรั่งจ๋าเลยอะ คำที่สองอลี่ ดังแมบอะ <laughs> เราก็แบบนะโดนมอมยาโดนแบบว่าสลึมสลือนิดนึงแล้วน่ารักไหม อีฟก็บอกเออน่ารักฝรั่งฝรั่งแต่ดั้งแมบอลี่ <laughs> พอหมอเขาอุ้มมาให้เราปุ๊บ เราก็ดูแล้วเราก็หอมแก้ม
อ๋อ ตาโตเหมือนคุณแม่นี่เอง ตาโตเหมือนคุณแม่นี่เองค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
เด็กไปเนอร์เซอรี่
ยังรีบรีบรีบถ่ายหน่อย
ได้ค่ะ
พอดีโคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ได้เลยค่ะอาจารย์ไปให้กับ
อ่ะจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
จุ๊บเดี๋ยวเอาไปอุ่นกันนะจ๊ะอาจารย์ได้เลยค่ะ
ตอนนั้นดูเราก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยไม่ค่อยน่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หน้าเด็กแรกเกิดอะนะเขาก็มาให้ให้เราหอมทีนึงแล้วก็พาไปที่ห้องเนอร์เซอรี่เพราะหมอบอกว่าฟินลี่ตัวเหลืองนิดนึงให้เอาไปเข้าตู้อบก่อนหรือตัวเหลืองหรือตัวม่วงบอกยิบตามไปเลยอย่าให้เขาสลับฟินลี่อย่าให้เขาสลับลูกอลี่กับใครนะแต่คือวันนั้นเนี่ยไม่มีใครเป็น ลูกครึ่งหรือว่าเด็กต่างชาติเลยแล้วก็เด็กสองคนที่เพิ่งเกิดมาใหม่ผิวก็สีคล้ำนิดนึงก็ไม่ได้โดนสลับตัวง่ายๆแน่ๆก็นะคะ <laughs> แล้วพอ ออกจากห้องผ่าตัดเขาก็พาเราไปห้องพักฟื้นนะคะเราก็หลับไปเลยประมาณสองชั่วโมงพอตื่นมาพยาบาลก็พาขึ้นไปบนห้องนะคะช่วงระหว่างที่เราหลับเนี่ย โทมัสเขาก็อยู่ยังควอรันทีนอยู่ที่กรุงเทพไงเขาก็แบบเฮ้ยเราเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าพอพี่โดมเขาถ่ายรูปส่งไปให้ปุ๊บแล้วก็ขาดการติดต่อไปเลยแล้วก็ไม่ได้อัปเดตอะไรให้ แล้วเขาก็พยายามเท็กซ์หาเราซึ่งเราก็ตอบไม่ได้ไงเพราะเราหลับอยู่สองชั่วโมงเขาแบบเป็นสองชั่วโมงที่กระวนกระวายใจมากนะคะพอเราขึ้นไปที่ห้องประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่แหละพยาบาลเขาก็พาฟินลี่ขึ้นมาแล้วเราก็แบบว่าโอ้ ได้ชื่นชมกับลูกเต็มที่นะคะเพราะว่าออกจากท้องมาก็แบบได้จุ๊บจุ๊บเดียวแล้วก็ไปแล้วอะตอนนี้ก็ได้ชื่นชมแล้วก็แบบโอ๊ยตัวเล็กฟินลี่คลอดออกมาน้ำหนัก สองจุดเก้า นะคะช่วงที่อยู่โรงพยาบาลสามวันนั้นนะคะเราก็พยายามปั๊มนมให้ฟินลี่แต่ว่าปั๊มยังไงก็ปั๊มไม่ออกให้ฟินลี่ดูดก็ดูดไม่ออกเราก็คิดว่าเอ้ยเราไม่มีน้ำนมแน่ๆอะไรเงี้ยพอกลับไปบ้านวันแรกก็แบบว่า ไม่มีใครเลยอ่ะพ่อแม่เราก็ไม่ได้มาอยู่ด้วยในวันแรกนะคะและอีฟเขาพอเขากลับมาจากโรงพยาบาลเขาก็เหนื่อยเพราะเขาเฝ้าเราทุกวันนอนดึกนอนไม่หลับนอนโซฟามันนอนไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาถึงเขาก็หลับแล้วเรารู้สึกว่าไม่มีใครช่วยเราเลยวันแรกแล้วเราแบบเหนื่อยมากนอนร้องไห้กับลูกอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกวันแรกมันเป็นความรู้สึกที่แบบ เหงาวังเวงแล้วเราก็ไม่ได้โทรเรียกใครไงเพราะเราก็คิดว่าเรา handle ได้แต่ว่าพอมันกลับมาจากหลังจากที่อยู่โรงพยาบาลมีแต่คนไปหาแล้วก็แบบ มีคนช่วยตลอดอะไรเงี้ยพอกลับมาวันนั้นรู้สึกเหนื่อยมากไม่มีใครช่วยฟินลี่ก็แบบวางก็ร้องไปลุกไปไหนไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเราก็แบบเออวันแรกมันเป็นอะไรที่แบบเศร้าแล้วคุยกับโทมัสก็ร้องไห้บอกว่าเนี่ยอีฟไม่ลงมาช่วยเลยอีฟนอนอยู่ข้างบนไงอีฟมันก็เหนื่อยเราก็เข้าใจ เออพอวันที่สองที่สามก็พยายามปั๊มนมเรื่อยๆใครบอกกินอะไรแล้วน้ำนมไหลก็ก็พยายามนะคะพยายามปั๊มจนออกปั๊มจนออกแล้วหลังจากนั้นก็น้ำนมก็มาค่อยๆมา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 แบบว่าเยอะมากเราก็ซื้อตู้มาตู้แช่แข็งสำหรับแช่นมโดยเฉพาะนะคะก็ปั๊มแล้วเก็บใส่ตู้แล้วก็เอาสลับปั๊มแล้วใส่ขวดก็ให้ฟิลลี่ดูดจากขวดสลับกับเข้าเต้านะคะก็สลับสลับกันพอครบสิบวันปุ๊บ โทมัสก็มาโอ้เขายังชั่วหน่อยเพราะว่ามีคนช่วยเลี้ยงมีคนช่วยอุ้มลูกช่วยเล่นกับลูกนะคะช่วยเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยอาบน้ำให้ลูก วันที่เราพาลูกกลับมาใช่ไหมเราก็บอกโทมัสว่าเออเนี่ยเราจะให้ลูกนอนเตียงเดียวกับเรานะโทมัสก็บอกว่าจริงเหรอทำไมไม่แยกห้องนอนนู่นนี่นั่นตามสไตล์ฝรั่งนะเราก็บอกว่าโอ้ยลูกยังเล็กมากฉันอยากอยู่ใกล้ๆลูกตลอดเวลาฉันไม่ปล่อยให้ลูกไปนอนคนเดียวอะไรอย่างนี้หรอกแบบเราอยากอยู่ใกล้กับลูกเองใช่ไหมแต่ฝรั่งเขาต้องแยกห้องนอนแล้วก็เขาก็บอกว่าให้ลูกนอนด้วยได้แต่ว่าไม่เกินสามเดือนนะให้แยกห้องนอนดีกว่าเป็นสัดส่วนก็เออเออไปนะคะตอนนั้นตัดภาพมาถึงทุกวันนี้ <laughs> ฟินลี่ยังนอนตรงกลางอยู่เลยค่ะสิ่งสุดท้ายที่ฉันอยากให้เกิดขึ้นก็คือให้ฟินลี่แยกห้องนอน <laughs> ทุกวันนี้คือ พ่อติดลูกมากต้องนอนกอดลูกเพราะเราเป็นคนที่แบบว่า เวลาเรานอนเนี่ยห้ามใครมาโดนตัวขณะทุกวันนี้ฟินลี่นอนกลางหลับหลับฟินลี่พลิกตัวมาเอาขามาก่ายเราก็ต้องหยิบออกเพราะไม่งั้นเรานอนไม่ได้เราเป็นคนที่นอนแล้วเราจะต้องห้ามใครมาโดนตัวเด็ดขาด แตะไม่ได้อะไรไม่ได้เลยคือคือเป็นคนขี้อึดอัดขี้รำคาญอย่างเงี้ยโทมัสเขาเป็นคนที่ต้องกอดต้องอะไรแต่แล้วฟินลี่ก็เป็นเด็กที่ชอบให้กอดนะคะอย่างเวลาก่อนก่อนจะนอนก่อนจะหลับฟินลี่ก็ดึงมือเราไปกอดตลอดเลยพอลูกหลับแล้วเราต้องเอาออกเพราะไม่อย่างนั้นเราจะไม่หลับให้เรากอดใครหรือนอนติดกับใครอะไรอย่างเงี้ยจะนอนไม่หลับเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเออฟินลี่ชอบให้กอดแล้วพ่อเขาก็ชอบนอนกอดก็เลยพ่อกับลูกก็จะนอนกอดกันแล้วโทมัสก็จะไม่อยากให้ลูกแยกห้องนอนตอนนี้เขารู้สึก happy มีความสุขได้นอนกอดลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออเราก็โอเคดีสองคนไปกอดกันได้ไม่ต้องมีใครมายุ่งกับฉัน ฟินลี่ก็เลี้ยงปกติแล้วเราอะเลี้ยงเลี้ยงเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ว่าพอฟินลี่ได้ประมาณเดือนนึงเนี่ยเราก็มีป้าแตงนะคะมาช่วยเลี้ยงเพราะว่า คือจะให้ไปเอาคนข้างนอกหรือคนที่ไม่รู้จักอะมาช่วยเลี้ยงลูกเราเราก็แบบบอกตรงๆเลยเราไม่ไว้ใจใครตอนนั้นคือไม่อยากให้ลูก คลาดสายตาเลย เพราะเขาเหมือนเป็นแบบว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเรา เราก็เลยแบบ ไม่อยากให้คลาดสายตา ไม่อยากไม่ไว้ใจใคร ไม่ให้ใครเลี้ยง คือเลี้ยงเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าก็มีป้าแตงมาช่วย แล้วก็ป้าแตงก็มาช่วยอุ้มป้อนนม ช่วยพาอาบน้ำ แล้วก็ช่วยเราล้างขวดนมอะไรอย่างเงี้ย ป้าแตงก็ไปเช้าเย็นกลับ ป้าแตงก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องเรานะคะ ไว้ใจได้ทุกอย่าง คือเราก็ไว้ใจป้าแตง เป็นญาติด้วย แล้วก็แบบ เออ ป้าแตงเขาเป็นคนที่แบบดูแลดี ดูแลเด็กเล็กดีมากเลยนะคะ แล้วก็เล่นตลอดกับฟิลลี่ ฟิลลี่ก็รักป้าแตงมาก ก็ได้ป้าแตงมาช่วย แล้วก็พออยู่กันไปจนพอฟิลลี่ครบห้าเดือน เราก็ก็มาอยู่เยอรมันสองเดือน ช่วงนั้นคือแบบว่า ก็คลุกอยู่กับฟิลลี่ทั้งวันน่ะ เหมือนกับโทมัสไปทำงานใช่ไหม เราก็จะอยู่กับลูก แล้วเราก็ตัวติดกับลูกตลอดเวลา ก็เลยให้กินนมเต้า ให้ฟิลลี่เข้าเต้าตลอดเวลา จนช่วงนั้นเนี่ยไม่ปั๊มนมเลย เพราะว่าขี้เกียจด้วย แล้วก็ไม่มีที่เก็บ มีปั๊มบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่พอเริ่มเอาใส่ขวดให้แล้วฟิลลี่ก็ไม่กินละ ก็ ก็เลยเข้าเต้าอย่างเดียวก็ สะดวกแม่ด้วย แล้วก็กินนมสดจากเต้า แล้วก็ตอนกลางคืนฟิลลี่ก็เปิดเต้าดูดตลอดเวลาอะไรเงี้ย กลางวันก็ดูดตลอดเวลา คือแบบ ช่วง ช่วงให้นมลูกนี้แขนตรงนี้คือปวดมาก คือแบบว่าต้องนอนท่าเนี้ยตลอดทั้งคืน เพราะฟิลลี่นอนตรงกลางใช่ไหม เราก็จะหันนอนท่านี้ตลอด แล้วฟิลลี่ก็นอนดูดตลอด เป็นอยู่อย่างนั้นน่ะ ให้นม จากเต้า กับฟิลลี่จนถึงสองขวบสองเดือน คือแบบว่า <gasps> ตอนแรกกะจะให้สักปีหนึ่ง ให้ยาวไปถึงสองขวบสองเดือนค่ะ กว่าฟิลลี่จะเลิกเต้านะคะ ก็ ก็เดี้ยงอยู่อย่างเงี้ย ประมาณสองปี พอกลับมาจากเยอรมันใช่ไหม สองเดือน แล้วโทมัสก็อยู่กับเราอีกประมาณเดือนหนึ่ง แล้วโทมัสเขาก็ต้องกลับไปทำงานต่อ แล้วช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงแรกที่ โทมัสต้องอยู่ห่างจากเราแม่กับลูกอีกสองเดือน เขาก็เลยบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบทรมานมากที่เขาแบบไม่ได้เจอลูกกับเจอเรา แล้วเขารู้สึกว่า เขาอยู่ไม่ได้ เขาทนไม่ได้ แล้ว แล้วเขาก็แบบว่าพูดแล้วน้ำตาจะไหล แล้วเขาก็แบบว่า เออ ไม่จะไม่เอาแบบนี้อีกแล้วอ่ะ คือ ฉันอยู่ไม่ได้จริงๆมันชีวิตมันเหงา มันว้าเหวมันคือแบบ โอ๊ยพูดแล้วน้ำตาจะไหล เสร็จแล้ว พอครบสองเดือน เขาก็บินกลับมา ช่วงนั้นโควิดไง พอเขาบินกลับมา เราก็ไปควอรันทีนที่โรงแรมอนันตราอีกสองอาทิตย์ พอครบสองอาทิตย์เราก็กลับมาอยู่บ้าน พอกลับมาถึงบ้านปุ๊บ เรามาดูที่ตู้แช่ เฮ้ย ใครถอดปลั๊กอะ แล้วพอเปิดดู นมในตู้เย็นละลายหมดแล้ว แล้วก็คือแบบ ละลายมาน่าจะไม่ต่ำกว่าสามวันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็ไม่มีความเย็นอยู่ที่นมแล้วไง เราก็เอาละ ยายายเล่นกูละ <laughs> ยายายแน่นอน ก็เลยโทรถาม มะ อ๋อ ไม่ใช่ปิด ไม่ใช่ปิด ไม่ใช่ดึงปลั๊ก สวิตช์อะ สวิตช์ มันสีแดงๆ ที่มันเป็นเปิดปิดได้อะ โดนปิดสวิตช์ ก็โทรไปฉะเลยค่ะ ยายาย ยายาย ดึงปิดสวิตช์ทำไม บอก เอาไม่รู้เดินไปเห็นไฟมันแดงๆก็เลยปิด กลัว กลัวเปลืองไฟ นมตู้นั้นก็เลยปั๊ม ปั๊มทั้งน้ำตาเลยนะ กว่าจะได้นมขนาดนั้น เพราะช่วงที่แบบนมคัดแล้วนมมันตันแล้วแบบทรมานมาก ความนมตันคือมันเป็นอะไรที่ทรมานนอนร้องไห้นมนี่แบบมันแบบปวดร้าวจนแบบว่าขยับก็ไม่ได้ แตะก็ไม่ได้ คือตอนนั้นก็ต้องให้แบบ ติดต่อหมอมาเลยนะ ให้ที่เขาแบบที่ที่เขาที่เขาแบบรับเคลียร์ท่อนมอะไรอย่างเงี้ย ต้องให้มานวดแล้วก็มาปั๊มออกให้อ่ะ เพราะว่าเราปั๊มเองไม่ได้มันเจ็บมาก ปั๊มจนเจ็บ ก็คือตู้นั้นปั๊มมาเสียเปล่าทั้งหมดนะคะ ทิ้งหมดเลย ทิ้งตอนทิ้งก็แบบว่าน้ำตาไหลอะแบบ คือตอนปั๊มมันเนาะ ใครปั๊มนมก็จะรู้ว่าแบบว่ามัน ทรมานมากอะ ชีวิตแม่ปั๊มนมเนี่ย แล้วเออก็แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ยังไงฟิลลี่ก็ไม่ได้กินอยู่แล้วแหละแต่คือกะเอาไปบริจาคหรือว่าให้ใครที่แบบไม่ค่อยแม่ไม่มีน้ำนมไง เพราะว่าเวลาที่ลูกเรากินนมแม่ล้วนๆอ่ะ ฟิลลี่คือแบบ ไม่เคยเกิดมานะ จนถึงเกือบเกือบสองปีอะก่อนไปโรงเรียนแทบจะไม่เป็นอะไร เป็นหนักสุดก็คือเป็นหวัดน้ำมูกไหล ฟิลลี่แข็งแรงมาก ไม่มีอาการเจ็บป่วยอะไรเลย ไม่ป่วยไม่เจ็บอะไรเลย คือเราโชคดีมากนะคะ กลัวคือแบบแต่ตอนนี้ตั้งแต่ไปโรงเรียนอนุบาลเนี่ยกลับมาเดี๋ยวเป็นหวัดกลับมาไอตลอด แต่ก็มีแต่ไอกับเป็นหวัดนี่แหละ ก็ไม่เป็นอะไร ฟิลลี่ ฟิลลี่ถือว่าเป็นเด็กที่ค่อนข้างสุขภาพดีมาก แล้วก็แข็งแรงนะคะ เพราะว่าก็กินนมแม่จนถึงสองขวบสองเดือนนะคะ ค่ะ พอโทมัสเขากลับมาเจอเรารอบนี้เขาก็เลยบอกว่า จะให้เขาไปไปมามาแบบเนี้ยไม่ได้แล้ว คือ ไม่ฉันย้ายมาก็ต้องเธอย้ายไป ณ จุดนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนแปลงนั่นแหละที่ทำให้เราตัดสินใจว่าเราต้องย้ายมาอยู่เยอรมันแล้วแหละ เพราะว่า เพราะว่าด้วยหลายๆอย่างนะคะ ปัจจัยหลายๆอย่างที่แบบมาคิด ไตร่ตรองดูแล้ว การย้ายมาอยู่เยอรมันของเราเนี่ย มันจะเป็น อะไรที่ดีที่สุด สำหรับเราสามคนนะคะ พอเราตัดสินใจว่าเราจะย้ายมาอยู่ที่เยอรมันแล้วอะค่ะ เราก็อยู่เมืองไทยมาจนถึงฟิลลี่อายุได้ขวบนิดๆ ก็ ฟิลลี่อายุหนึ่งขวบตอนเดือนตุลา เราย้ายมาจากเมืองไทยวันที่ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม ธันวานี่แหละค่ะ ก็คือย้ายมา สองสาม วันก็เป็นวันคริสต์มาสเลย พอหมดช่วง วันหยุดยาวคริสต์มาสปีใหม่นะคะ โทมัสเขาก็ต้องเริ่มกลับไปทำงานจริงจังอีกแล้ว เราก็จะช่วงนั้นเราก็จะอยู่บ้านกับฟินลี่สองคน เพราะโทมัสออกเช้ามากนะคะ กลับมาก็ทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย อย่างนี้ทุกวัน ได้หยุดวันเดียวก็คือวันวันอาทิตย์ คือถามว่าต้องปรับตัวอะไรเยอะไหม คือเราก็อยู่แต่บ้านกับลูกนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ต้องปรับตัวอะไรมาก เรื่องอาหารการกินเนี่ย เราก็ทำเองตลอด เราก็ทำกับข้าวกินเองทุกวัน แต่จะมีแค่เรื่องที่แบบว่า ซุปไปซูเปอร์มาร์เก็ตลำบากนิดนึง เพราะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย ถ้าจะเดินนี่ก็ต้องมีประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอ่ะ เออ แล้วเราไม่มีอะไรขนไง เพราะเวลาซื้อทีหนึ่งเราซื้อเยอะ มันก็มีแต่รถเข็นลูก เราก็จะเอาใส่ข้างใต้ได้ แต่ว่าเราโชคดีมาก สามีแทบจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการพาไปนู่นไปนี่อะไรได้มาก เพราะว่าเขาติดทำงาน แต่เราอะโชคดีที่เรามีแบบ พ่อแม่สามีแล้วมีสองบ้าน ซึ่งแบบน่ารักช่วยเหลือดีทั้งสองบ้านเลย คือเอาจริงๆนะมาอยู่ย้ายมาอยู่ประเทศนี้สองปีแรกนะ ถ้าไม่ได้แบบ พ่อแม่โทมัสทั้งสองบ้านนะคะ บอกตรงๆเลยว่าแบบ ชีวิตอยู่ยากเหมือนกัน เพราะว่า จะไปไหนมาไหนทีก็ลำบาก แต่ว่าอันนี้คือแบบฝั่งฝั่งพ่อแท้ๆก็จะมารับไปซูเปอร์มาร์เก็ตทุกอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละวัน ส่วนฝั่งแม่แท้ๆก็จะมาอยู่มาช่วยเล่นกับฟินลี่วันละ สองถึงสาม ชั่วโมง อาทิตย์หนึ่งประมาณ สองถึงสาม วัน ก็มันช่วยแบ่งเบาแล้วก็ทำชีวิตเราให้ดีขึ้นมาก คือแบบมีคนคอยช่วยช่วยเหลือตลอด เวลาที่เราต้องไปหาหมอ ซึ่งตอนนั้นก็มีปัญหาปวดหลัง แล้วก็ผ่าตัดตาอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้พ่อแม่สามีนี่แหละที่พาไปหาหมอ พาไปกายภาพอะไร ตลอด คือ โชคดีอ่ะ คือโชคดีมาก แล้วดีมีพ่อแม่สองฝั่งแล้วดีทั้งคู่อ่ะ คือแบบเรารักเรา เราก็แบบรักทั้งสองบ้านเลย ซาบซึ้งซึ้งใจจริงๆ เรื่องพ่อแม่แฟนนี่ก็แบบความดีที่เราสั่งสมมาเนี่ย มัน มันช่วยเหลือเรา ทุกอย่าง ก็เห็นผลนะคะ ชีวิตเราคิดดีทำดีมา อนาคตมันก็จะมีคนช่วยเหลือเรา ความดีเราก็จะกลับมาช่วยเรานี่แหละ เอาจริงๆ คือ คือไม่ได้ชมตัวเอง คือเราเป็นคนคิดดีทำดีมาตลอด ไม่เคยแบบคิดร้ายกับใครนะคะ คือชีวิตเราก็จะดีนะ จริงๆ Cherry เชื่ออย่างนั้นเลย ว่าผลความดีของเราที่เราแบบทำมาทั้งหมด ตอบแทนเราแล้วนะคะ อย่างเรื่องอาหารการกินเนี่ย เราก็อยากกินอาหารไทยทุกมื้อแหละ แล้วโชคดีมากที่โทมัสเขาก็เป็นคนชอบอาหารไทยไง ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเราก็บอกเขาว่า เออ เดี๋ยวฉันจะไปหัดทำอาหารเยอรมันนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบ ทำทำไม ไม่ต้อง <laughs> ฉันไม่ได้อยากกิน <laughs> ทำอาหารไทยนี่แหละดีแล้ว เราก็โอเค เข้าทาง ฉันก็แบบไม่อยากกินอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ย เราก็ต้องกินอยู่แล้วไง อาหาร อาหารฝรั่ง อาหารเยอรมันอะไรเงี้ย ซึ่ง กินได้สองวันติดก็ไม่ไหวแล้ว อย่างเวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ย คือไม่ได้กินอาหารไทยก็จะ ใช่ไหม ทุกคนก็เป็นนั่นแหละ แล้วยิ่งแบบสามีเราชอบกินอาหารไทย เราก็ทำอาหารไทยทุกวันก็ สบายดี แฮปปี้ทุกคนนะคะ แล้วก็ร้านเอชงเอเชียวัตถุดิบคือ มีหมดอ่ะ ก็เลยไม่ได้ต้องมีการปรับตัวอะไรมากเลยในเรื่องอาหารการกิน ไม่ต้องปรับตัวเลยแหละ ก็เราทำกินเองทุกมื้อนะคะ เรื่องความเป็นอยู่ เอาจริงๆเราก็อยู่แต่บ้าน ไม่ค่อยได้ออกไปไหน คนเยอรมันส่วนใหญ่เขาก็ ถ้าแบบเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือไปซื้อของตามร้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คนที่นี่ก็จะไม่พูดอังกฤษนะคะ มีน้อยมากที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ แต่ว่าก็มีคนพูดอังกฤษได้แต่ว่าน้อย ถ้าใครเป็นวีซ่าถาวรที่นี่เขาก็จะมีการบังคับให้เรียนภาษาเยอรมันไงคะ ซึ่งตอนนี้ Cherry โดนบังคับอยู่ เพราะว่าช่วงที่มาสองปีแรกไม่ได้เรียนก็เพราะว่าลูกเราเล็ก เราก็ขอผัดไป ผัดไปเรื่อยๆ บอกว่าขอลูกเข้าอนุบาลก่อนถึงจะมีเวลามาเรียน เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็ไปเรียนไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็ต้องไปเรียนแล้วแหละ ซึ่งก็เรียนมาตั้งแต่เดือนมกรานะคะ คอร์สจะจบประมาณเดือนพฤศจิกา เรียนมาได้ประมาณครึ่งปีแล้ว แต่ก็ยังพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ก็ฟังออกนิดหน่อย แล้วก็พูดได้นิดหน่อย ไม่เก่งมาก ซึ่งเราไม่มีความจำเป็นต้องใช้ เพราะว่าโอป้าโอมา โทมัสพูดภาษาอังกฤษได้หมดทุกคน แล้วเราก็ไม่ค่อยมีสังคมข้างนอกด้วย เราก็ไม่ได้ต้องออกไปทำงานข้างนอกด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าภาษาเยอรมันไม่ค่อยจำเป็น แค่จะเรียนให้พอผ่านตามที่เขากำหนดพอ เพราะว่าถ้าเราอยากได้วีซ่าถาวรที่นี่เนี่ย เราต้องสอบผ่านให้ได้เลเวล บี วัน จะสอบผ่านให้ได้แค่ บี วัน แค่นั้นแหละ ก็จะพอแล้ว แล้วก็จะเรียนให้พอผ่าน เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้มากเนาะ คนที่เขาจะใช้มากก็คือต้องไปหางานทำอะไรเงี้ย แต่เราไม่ต้องออกไปหางานทำอยู่แล้ว เพราะว่า เพราะว่างานในบ้านแค่ดูแลลูกดูแลสามีก็ ก็คืองานหลักของเรานะคะ เพราะโทมัสก็บอกแล้วว่าไม่อยากให้ออกไปทำงานข้างนอก ให้เราทำอาหารให้เขากินทุกวัน ทำข้าวกล่องให้เขาไปกินทุกวันนี่แหละงานของเรา <laughs> แล้วเราก็ไม่อยากออกไปด้วยก็แฮปปี้นะคะ เพราะว่าตอนเรา เราอยู่อังกฤษเราผ่านมาหมดแล้วไง ทำงานร้านอาหาร แล้วก็งานหนักๆอะไรคือ ทำมาหมดแล้ว เดี๋ยว อี พี หน้าจะเล่าให้ฟังชีวิตที่แบบจะต้องไปดิ้นรนอยู่ที่ลอนดอนนะคะ ซึ่งก็ดราม่าเหมือนกันนะ เออ เดี๋ยว อี พี หน้าจะเล่าให้ฟัง แต่ อี พี นี้เอาในเยอรมันก่อนนะ อ๋อ แล้วก็มี เอฟ ซี ให้เล่าเรื่อง จุดเริ่มต้นในการทำ YouTube มายังไง ก็มันเริ่มต้นมาจาก นั่นแหละที่เราไม่อยากออกไปทำงานนอกบ้านนะคะ แต่เรายังต้องมีรายได้ของตัวเอง เพราะว่าจะให้มาแบมือขอเงินสามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำไม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คือเขาก็พูดตลอดว่าเงินที่เขาหามาก็คือเงินของเรา เพราะว่า ครอบครัวเราเป็นทีม ทีมที่สามีออกไปหาเงินข้างนอกบ้าน แล้วเราเป็นภรรยา เราเป็นทีม support เขาอีกทีหนึ่ง อย่างทุกวันนี้เลยเนี่ยโทมัสทำงานหนักมาก โทมัสทำงาน ขายรถได้เป็นอันดับหนึ่งของบริษัท แล้วก็วันวันหนึ่งเนี่ย เขายุ่งมากยุ่งแทบบางทีเวลากินข้าวยังไม่มีเลย ลูกค้าเนี่ยมาหาเขา เขาคุยกับลูกค้าคนนี้อีกคนนึงก็คือนั่งรออยู่แล้ว แล้วคือเพื่อนเพื่อนร่วมงานของเขาที่เขาเห็นโทมัสทำเนี่ยเขาบอกว่า คุยกับโทมัสทุกคนบอกยูทำได้ยังไง คือ มันมันแบบถ้าฉันทำในแบบที่ยูทำนะ ทุกวันแบบนี้นะ คือฉัน บ้าไปแล้ว เพราะว่าโทมัสก็เกือบบ้าแล้วเหมือนกัน <laughs> เขางานยุ่งมากจริงๆ แล้วคือบริษัทเขา ก็จะมีโบนัสพิเศษใช่ไหม เป็นเลเวลเลเวล โทมัสก็ขายได้ถึงยอดที่ได้โบนัสพิเศษ top level สุดเลย ก็คือ ได้โบนัสนั้นมาแล้วนะคะ หมื่นยูโร พิเศษนอกเหนือจากค่าคอมใดๆที่เขาขายได้ ซึ่งมันก็เป็นตัวที่พิสูจน์ว่าเขาทำงานหนักจริงๆ เพราะว่าเซลล์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขายได้ยังไม่ถึง ครึ่งของเขาเลยค่ะ เวลาที่มีใครถามโทมัสว่าเธอทำแบบนี้ได้ยังไง เธอขายอย่างนี้ได้ยังไง เธอทำงานหนักขนาดนี้ได้ยังไง โทมัสก็พูดตลอดว่าแบบ เพราะว่าฉันมีภรรยาคอย back up อยู่นะคะ ก็คือโทมัสทำงานอย่างเดียว เรื่องในบ้านทั้งหมด ไม่ว่าจะเรื่องอะไร เรื่องอาหารการกิน เรื่องเสื้อผงเสื้อผ้า เรื่องซื้อของ เขาไม่ต้องมาคิดถึงเรื่องอื่น ก็คือเราเป็นฝ่าย support เขา ให้เขาออกไปทำงานหนักได้ ก็คือดูแลอยู่ที่บ้าน ซึ่งเขาก็จะบอกทุกคนอย่างนี้ตลอดว่าที่เขาทำแบบนี้ได้ ก็เพราะเขามีเรา ฟังแล้วก็แบบว่าน้ำตาจะไหลอีกแล้ว นั่นแหละ ซึ่งเราทำงานกันเป็นทีม เพราะฉะนั้นเงินที่เขาหามา มันก็คือเงินเรา เขาก็จะพูดอย่างนี้ตลอด แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่สามีทำงานหนักขนาดนี้นะ แล้วได้เงินมา คือเราก็จะมี credit card ที่เขาทำไว้ให้นะคะ จะให้เราเอาไปรูดซื้อของที่แบบว่าแพงๆ ของส่วนตัวแพงๆ อันนั้นเราก็ทำไม่ได้ แล้วเราก็ยังไม่เคยซื้อด้วย เวลาที่จะซื้อของอะไรแพงๆ อะไรอย่างเงี้ย อย่างรองเท้า รองเท้าคู่ละ เจ็ดแปดพัน อย่างเงี้ย เราก็ไม่กล้าเอาบัตรสามีไปรูดนะ เราก็จะเก็บเงินเอง เงินที่ได้มีรายได้ของเรานี่แหละ ก็บ้านที่เมืองไทยเราก็ให้เช่าด้วยไง เราก็ยังพอ พอมีรายได้อยู่ ก็คือนอกจากบ้านจะผ่อนตัวเองแล้ว เราก็ยังมีรายได้เหลือนิดๆหน่อยๆนะคะ ให้พ่อให้แม่ เป็นรายเดือน เพราะเงินที่ให้พ่อให้แม่เราก็ไม่ขอเขามาให้พ่อให้แม่เราอยู่แล้ว ไอ้บัตรที่เขาให้มาเนี่ยก็จะซื้อของใช้ของกินภายในบ้านของอะไรที่ซื้อเข้าบ้านหรือของลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้บัตรนั้น แต่ของส่วนตัวที่แพงๆก็จะใช้เงินตัวเองนี่แหละค่ะซื้อต่อให้เขาจะบอกตลอดว่ามันคือเงินของเรา แต่ก็นะเราก็หาเงินเองใช้ดีที่สุดนะคะด้วยเงินที่เราได้มา จากการทำ YouTube เราก็ผ่อนรถของเราเองด้วย ซึ่งมันก็แบ่งแบ่งเบาภาระของเขานะคะ แล้วก็ก็คือไม่เคยขอด้วยว่าเดือนนึงเธอต้องมาให้เงินเดือนฉันเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เคยขอ นั่นแหละ อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการทำ YouTube ก็คืออยากมีรายได้ของตัวเอง แล้วก็ คือเขาก็ support นะ สามีก็ support แต่แรกๆก็จะมีปัญหานิดนึง เพราะคนเยอรมันก็อย่างที่รู้นะคะ ตัวเขาเวลาที่เรามาถ่ายถ่ายในบ้านแรกๆ ช่วงแรกๆเขาก็ไม่ค่อยชอบ เพราะเขาจะบอกว่าอันนี้มัน personal นะ อันนี้มันเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ควรให้ใครเห็นหรือว่า หรือว่าถ้าหน้าเพิ่งตื่นนอนอย่างเงี้ยห้ามถ่ายเขาเด็ดขาด เดี๋ยวนี้ก็ยังมีแวบๆได้แล้ว คือก็ดีขึ้น แต่ตอนนี้เขาเห็นแล้วเขาก็เริ่มแบบ อืม โอเค เขารู้แล้วว่าเราทำอะไร นะ เขาก็จะให้ความร่วมมือแบบให้ความร่วมมือเยอะขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตั้งแต่ที่ฟินลี่เกิดเลี้ยงฟินลี่มายังไง แล้วก็การปรับตัวของการอยู่ในประเทศนี้ จุดเริ่มต้นการทำ YouTube ก็มีประมาณนี้แหละค่ะ เล่าแบบคร่าวๆ อยากรู้อะไรเพิ่มเติม หรือว่าจะให้เล่าอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยว Cherry จะมาเล่าให้อีกนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เอ่อก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนจบ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ